สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทั้งสองคนนะคะในรายการ Metro Moment ค่ะ
Metro Moment ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงตรงแบบนี้ค่ะ
วันนี้ขอโทษนะคะ แย่งซีนไปนิดนึง
ยังไงคือสีมันแดงไง
คือสีแด งอะไรอย่างเงี้ย แถมยังมีลูกระบายอากาศอีก
<laughs> ก็เป็นธรรมดาค่ะที่รายการเราจะต้องมีอะไรที่แปลกและแหวกแนวแบบนี้
แหวกแนวนะคะ
แหวกแนวนะคะแหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราก็จะมีแฟชั่นมาฝากกันล่ะในวันจันทร์สดใสแบบนี้
ใช่ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ในช่วง inbox ของเราค่ะ ข่าวแรกเราจะเป็นเรื่องแบบว่าบล็อกเกอร์สาวที่ทำเงินแบบได้มากที่สุดค่ะ
คือจริงๆเราคุ้นกับบล็อกเกอร์สาวหลายๆคนนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหปีหนึ่งรายได้จะสักเท่าไหร่เชียว
ค่ะ ใช่ เพราะเหมือนก็เราเคยนำเสนอเรื่อง ซี อี โอ ที่รายได้เยอะนั่นแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
ใช
เพราะหน้าที่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีรายได้ตอบแทนเป็นธรรมดานะคะ
่
แต่สำหรับบล็อกเกอร์เนี่ยที่เราดูเหมือนกับว่าเป็นงานอดิเรกคือบล็อกเรื่องแฟชั่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งก็คืออาจจะได้รายได้ไม่เป็นกอบเป็นกำมากในความคิดเรานะคะ
ใช่แต่ปรากฏว่าหลายๆคนนะคะ สามารถทำเงินได้ประมาณหลักล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะคะ โดยเฉพาะเธอคนนี้ค่ะ ก็คือ Chiara Ferragni นะคะ เป็นแฟชั่นบล็อกเกอร์ชาวอิตาเลียนนะคะ ซึ่งยังแบบยังสาวอยู่เลยอ่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอ่ะ รู้ไหมว่าตอนนี้เธอทำรายได้เกี่ยวกับเว็บของเธอเนี่ยที่ชื่อว่า Blonde Salad เนี่ยค่ะ ได้ถึงปีละ แปด ล้านดอลลาร์
ปีละแปดล้านดอลลาร์เลย
ใช่ค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือมากกว่า ยี่สิบ กว่าล้านนะคะ ก็คือแบบเยอะมากเลย
โอ้โห
ถามว่าเธอทำอะไรบ้าง คือด้วยความที่เธอทำทำบล็อกมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า อะไรเงี้ยค่ะ
คือตั้งแต่เรียน
ใช่ ตั้งแต่ตอนนั้นเรียนกฎหมายอยู่ แต่ความที่สนใจแฟชั่นแล้วก็เป็นสาวสวยด้วย ก็เขียนบล็อกเกอร์อย่างเขียนบล็อกอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีคนตามเนี่ยเป็นหลักล้านตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนตามมาเรื่อยๆทำให้เธอเหมือนกลายเป็นผู้ที่แบบทรงอิทธิพลคนหนึ่งในโลกแฟชั่นในแบบว่าในสไตล์ street อะไรพวกนี้นะคะ
คือจะบอกว่าหญิงก็เป็นคนหนึ่งนะที่ติดตาม อินสตาแกรม นะคะของคุณเชียร่าด้วย
ค่ะ
จะบอกว่ามีอิทธิพลสูงมากก็จะมีการอัปเดตภาพแล้วก็แฟชั่นของแบรนด์ต่างๆจึงไม่แปลกค่ะที่จะทรงอิทธิพลในโลกออนไลน์พอสมควรทีเดียวซึ่งตอนนี้มีคนตาม
ค่ะ
อินสตาแกรม นะคะของคุณเชียร่านี่ประมาณโอ้โหเกินกว่าสองล้านแล้วอะ
ประมาณสองล้านแปดกว่าสองล้านแปดนะคะ แล้วก็ทำไมเธอถึงทำรายได้ได้ขนาดนี้นะคะ คือเธอ blend แฟชั่นเข้ากับชีวิตตัวเองเลย แล้วก็แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เธอสวมใส่หรือว่าแคมเปญที่เธอทำมาล้วนแต่เกี่ยวเนื่องกับแบรนด์ แบรนด์แฟชั่นหรูๆอย่างเช่นอันนี้คืองานของหลุยส์วิกตองนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง
ค่ะ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับกระเป๋าของหลุยส์อยู่แล้วนะคะ
ใช
น่อกจากนั้นเธอยังเคยทำงานกับเอ่อ Chanel Guess Kenzo Dior อะไรพวกนี้ค่ะ นอกจากก็ยังมีพวกแบรนด์ไลฟ์สไตล์ที่แบบอินเทรนด์ต่างๆอย่างเช่นหูฟังอะไรพวกนี้ คือเธอก็ทำร่วมไปหมดเลย
ทุกแบบทุกเทรนด์ทุกยี่ห้อก็ว่าได้
ใช่ ใช่ แล้วอย่างในในอินสตาแกรมของเธอนี่ก็คือแบบว่า เหมือนกับต้องจ่ายสตางค์นะในการที่เธอจะเหมือนแบบว่ามาเหมือน feature เอ่อสินค้าอะไรบางอย่างให้เนี่ย
ดูดูดูเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นหลักเป็นการ
ใช่แล้วที่สำคัญคือออกมาสวยมากแล้วก็ไม่ได้ดูแบบ hard sell เกินไปนะคะ
และหญิงชอบตรงที่บอกว่าเธอดูเป็นธรรมชาติในการในทุกรูปที่ถ่าย present ออกมาค่ะใน อินสตาแกรม
ค่ะ
น่ะมันก็เลยไม่แปลกที่จะมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นต้น
ใช่ค่ะก็มีชีวิตที่น่าอิจฉานะคะเธอคนนี้
<laughs> ใช่ค่ะมากันที่อีกหนึ่งแฟชั่นกันบ้างนะคะหลายๆคนอาจจะจำได้ดีค่ะสำหรับนะคะแบรนด์กระเป๋าที่ชื่อว่า Aristotle นะคะตอนนี้อ่ะจำง่ายๆคือมันจะเป็นลูกกระเป๋ากลมๆแล้วก็มีดอก
กระเป๋ากลม
ดอกกุหลาบนะคะที่หลายๆค่นแบบแอบชื่นชอบมาตั้งนานตอนนี้
ใช
หลายๆคนบอกว่ามันเล็กไปมันไม่สามารถที่จะพกใช่เขาออกมาแล้วค่ะสำหรับใบใหญ่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะใบใหญ่อันนี้ค่ะนะคะมีชื่อว่า
ใส่ไม่พอ อืม
Aristotle Maxi Rose Bag นะคะซึ่งรังสรรค์ขึ้นมาแล้วค่ะถึงห้าสีด้วยกันนะคะก็เนี่ยแหละจะมีดำนะคะมีเทานะคะแล้วก็รวมถึงมีสีเบอร์กันดีด้วยที่เป็นสีแดงกล่ำๆนั่นแหละนะคะก็รังสรรค์ออกมาห้าสีด้วยกันแน่นอนว่ายังคงใช้กุหลาบนะคะที่เป็นราชินีของหมู่มวลดอกไม้นี่แหละมารังสรรค์เป็นรูปแบบของลายกระเป๋าด้วยพร้อมกันนี้ค่ะทำให้คุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะก็สามารถที่จะใส่
สวยอ่ะ
accessory ต่างๆได้อย่างเช่นพวก power bank นะคะที่เยอะๆหนักๆอ่ะนะคะก็สามารถใส่ได้อย่าง
อืม power bank ใส่ลิปสติกได้มากกว่าหนึ่งแท่งแล้วนะคะเมื่อก่อ่นใส่ได้แท่งหนึ่งแล้วก็โอ้โห
ใช ตลับโป้งตลับแป้ง่ก่อนหน้านี้คือมันใบมันเล็กไปไงคนก็เลยแบบขอโทษเถอะเอาใบใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะคะแล้วก็มี่หลายหลายหนังนะคะหลายประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหนังด้านค่ะหรือว่าหนังโพนี่นะคะที่เป็นหนังขนม้ารวมถึงแล้วก็จะมีหนัง
หมดที ใช อืม
metallic แวววาวอีกด้วย
ก็มี texture ใหม่ๆออกมานะคะ
ใช่อย่างเช่นแบบเหมือนประมาณว่ามีพลิ้วๆนะคะที่เป็นแบบพิเศษขึ้นมา Love Me Tender เนี่ยแหละเป็นแผงระบายขนนก
อืม
ให้มีลวดลายบ่งบอกความอ่อนหวานแล้วก็จะมีบางอันค่ะที่ที่มีริ้วๆนะคะเป็นโซ่ใช่
อันนี้อะโอ้ยสวยมาก
อันนี้จะมีการตัดให้มันให้มันดูแบบเป็นโซ่โซ่ตรงตรงสายคาดอะค่ะคือจะไม่ใช่เป็นหนังเหมือนปกติละมันจะทำให้ดูแบบ
อื ม
hard rock ขึ้นมาอีกนิดนึง
ดูแบบ glam rock มากเลยอ่ะเห่มาะสำหรับไปปาร์ตี้อะไรอย่างนี้
ใช ประมาณนั้น ก็ดูสวยงามมาดู perfect อะ
ค่ะ
<laughs> ห้าสีนี้ใครชอบแบบไหนนะคะก็ลองดูกันแต่โดยส่วนตัวให้ทายว่าหญิงชอบสีอะไร
เบอร์กันดี้ชัวร์
ชัวร์ค่ะเป็นคนแบบ love สีออกแดงๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกระเป๋าตัวเองต้องมีแต่สีแดงไม่ก็ส้มอยู่สองอย่าง
พี่ชอบแบบฟริ้งฟริ้งอ่ะที่เป็นโซ่อ่ะคือแบบ
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหมอันนั้นเป็นแบบให่ม่ค่ะก็
ใช ชอบแบบโซ่ระบายฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็ประยุกต์ได้กับชุดของแต่ละคนนะคะก็จริงๆแล้วก็ซื้อก็ไม่แพงหรอกราคาก็ไม่เท่าไหร่เอง
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ซื้อได้แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ไทยใช่เป็นแบรนด์ไทยซึ่งแบบเราอยากสนับสนุนเพราะว่าเขามีดีไซน์ที่ดูเป็นอินเตอร์มากเลยนะคะ
แต่ต้องซื้อของแท้นะ อืม ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะสนับสนุนของไทยนะคะแล้วก็ซื้อของไทยเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วนะคะแถมที่สำคัญนะเรียกได้ว่าไปต่างประเทศอ่ะก็มีแต่คนชื่นชมโอ๊ยทำไมคนนี้ดูใส่อะไรที่แบบไม่ซ้ำใครเลยแต่ถ้าเกิดใส่ของตลาดนัดปั๊บทำไมดูกะโหลกกะลาจังเลยอ่ะ
อืม หืม อืมน่ากลัวจังอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณนั้นเอาละค่ะนี่ก็คือข่าวช่วงแรกที่เราหยิบนำมาฝากกันในช่วง
ค่ะ
inbox นะคะแต่แน่นอนว่าช่วงหน้าค่ะเราก็มี
ค่ะ ไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นจาก Fall Winter กันค่ะ ดูซิว่ามีเทรนด์อะไรกำลังฮอตสุดๆในซีซั่นนี้นะคะ
ห้ามพลาดนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วง In Deep ค่ะ ถึงแม้ว่าในโลกแฟชั่นเนี่ยสำหรับเมืองไทยเนี่ยจะร้อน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 ตลอดปี <laughs> แต่เราก็ขออินเทรนด์ตามแฟชั่นตาม season ของโลกแฟชั่นนะคะ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าเรา global แล้วเนาะเราไม่ได้แบบว่าแต่งตัวแล้วอยู่แต่ในประเทศเราอะ
คือบางทีพอไปติดตามใน Instagram ของแบบบล็อกแฟชั่นทั่วไปนะคะ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันอยากใส่โค้ทตัวนั้นจังเลย ฉันเพ้อมากอะไรอย่างเงี้
ใช่ อยากใส่โค้ทอะไรอย่างเงี้ย
ย แต่ปรากฏว่าต้องมาคำนึงถึงประเทศเรานะคะ ที่มีภูมิอากาศออกแนวร้อนขนาดนี้ เราจะมาใส่โค้ทอะไรได้ยังไง มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเนื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไปตามๆกัน
ใช่ บางทีก็มีโค้ทเนื้อบางที่เหมาะกับประเทศไทยอยู่นะคะ ถึงแม้จะได้ใส่ห้าวันต่อปีเราก็ยังอยากจะใส่อยู่
มีเหรอบางปีหนึ่งวันนะหญิงจำได้
อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือก็เลยเราก็เลยเหมือนแบบว่าในช่วงนี้ก็คือเข้าสู่ Fall Winter เต็มตัวแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะเหมือนรวบรวมเทรนด์นะคะ ที่ฮอตสุดๆใน Fall Winter นี้มาฝากค่ะ จากรันเวย์หลายๆ แบรนด์ด้วยกันนะคะ
คือสังเกตนะคะว่ารันเวย์ในแต่ละที่แต่ละแบรนด์เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มมีอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊กเนี่ยกุ๊กกิ๊กมากอะจนเรามีความรู้สึกว่าโอ้เนาะเข้าใจใส่นะเพราะบางทีพอมีอันนี้ปั๊บเนี่ยมันจบเลยไง
อืมคือพอจบเด้นนี้ปั๊บใช่ไหม
มันจบ ใช่ค่ะอ่ะ เริ่มอย่างแรกเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะ สังเกตไหมว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้า เดี๋ยวนี้มันจะมีอะไรที่มันเป็นฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนี่ฟรุ้งฟริ้งยังไง
ฟรุ้งฟริ้งค่ะกระโปรงอะไรอย่างนี้อืม
จริงนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเวลาเราเดินเราดูพลิ้วเราดูแบบเออแบกกระเป๋าอันนึงแล้วก็มีแบบ fur ขนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีใช่ไหมคะเทรนด์ฟรุ้งฟริ้งนี้ค่ะเหล่าเซเลบริตี้นะคะดาราคนดังในวงการแฟชั่นไทยแล้วก็ต่างชาติ
เป็นฟรุ้งฟริ้งค่ะ
ตอนนี้ต่างพร้อมใจกันนะคะสวมใส่ item นะคะที่มีระบายฟรุ้งฟริ้งนี้แล้วล่ะโดยถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายภาพนะคะอัปโหลดลงใน Instagram แล้วก็พวกเหล่าโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายค่ะทำให้นะคะมีคนติดตามแล้วก็รวมถึงเป็นเทรนด์นะคะทำให้กำหนดเลยว่าฉันต้องมีแบบนี้แบบนี้บ้างอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็จะมีชายผู้ค่ะที่ตกแต่งระบายทั้งเนื้อผ้าและ accessory ต่างๆนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่ง detail ค่ะที่เพิ่มความพิเศษให้กับชุดที่สวมใส่อย่างยิ่งเลยทีเดียว พร้อมกับนะคะให้ความโดดเด่นกับลุคของคุณนะคะโดยการประโคมชิ้นส่วนต่างๆ accessory อย่างเช่น accessory กระเป๋าแล้วก็มีรองเท้าแบบมีฟุ้งฟิ้งบ้างหลายๆแบรนด์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
Fendi อย่างเงี้ยก็มีทำนะคะก็ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ค่ะที่มีอย่างเดียวแล้วจบจริงๆ
ใช่เหมือนกับว่ากระโปรงคุณคุณชมพู่ใช่ไหมคะที่ใส่ไปไปงานเบอร์เบอรี่มีฟรุ้งฟริ้งอย่างเดียวจบเลยอย่างอื่นเรียบหมดเสื้อเรียบอะไรเรียบ
ใช่ จบเลยแล้วแบบเรียบเสื้อเรียบแล้วก็มีโค้ทหนึ่งตัวคือจบ
อืม จบเลยจริง
แล้วผมมันก็เบาๆนะไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะ
ๆใช่ค่ะ ต่อมานะคะเทรนด์ที่สองนะคะคือ all I need is graphic print ค่ะ อย่าบอกว่าจะบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะใส่แบบลายพริ้นท์อย่างกระโปรงของหญิงในวันนี้ก็ลายพริ้นท์เต็มเลยแต่หญิงก็เบรกด้วยเสื้อแบบสีดำแต่ว่าจริงๆแล้วคือแฟชั่นเป็นความสนุกสนานนะคะ
ใช่ก็ลายพริ้นเต็ม ใช่ค่ะ
ขอเพียงแต่มีแบบว่ามุมมองที่คุณมั่นใจนะ ทุกอย่างก็จบ
จริง
คุณสามารถแบบว่าเลือกแบบลายพิมพ์กราฟิกที่แบบว่าแบบตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ย
หลุดโลกไปเลยก็ได้ อาจจะเป็นเสื้อ่แบบเสื้อแบบว่าลายลายปริ้นอย่างหนึ่งกระโปรงลายปริ้นอย่างหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้มันแบบลายปริ้นอ่ะมันค่อนข้าง
ใช
in trend มาก
ใช่แล้วก็
ไม่จำเป็นต้องมานั่งเบรกอะคือใส่จัดเต็มได้เลย
ถูก แล้วก็มาทุก season ค่ะ คือแบบซื้อไปเลยแล้วก็ไม่ได้แบบมีการเอาอะไรแต่อย่างใดนะคะ คือเทรนด์อันเนี้ยเอ่อลายพิมพ์ฉวัดเฉวียนนะคะ ยังอยู่ในแฟชั่นอยู่เสมอ แล้วก็ยังสามารถสร้างจุดเด่นได้อยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะมาจะแบบว่าอย่างที่หญิงพูดไปก็คือมา total look คือพริ้นท์ทั้งตัวเลย แบบลายชนลายหรือว่าจะมาแบบ mix and match กับชิ้นเรียบๆอย่างที่หญิงใส่ในวันนี้นะคะ ก็คือได้หมดเลยก็ได้ลุคสนุกสนานได้หมดเลย
แอบเห็นคุณ Cara Delevingne น่ะไปงาน
อ่ะฮะ
Burberry Prorsum นะคะเรียกได้ว่าคือแบบลุคแบบดูสวยอ่ะคือไม่จำเป็นต้องแบบใส่อะไรเยอะก็ได้ หรือไม่ต้องใส่ลายปริ้นก็ได้
ค่ะ
แต่รองเท้ามี sneaker อะ
sneaker ซึ่งแซ่บมาก
จริง
อืมตัวเดียวเอ้ย <laughs> คู่เดียวอยู่เลย
แล้วมันดูโดดเด่นอะ ใช่ค่ะอ่ะมาที่อีกหนึ่งเทรนด์กันบ้างค่ะ
ค่ะ
เป็นเทรนด์ของหลายๆคนที่ชื่นชอบมากในวงการแฟชั่นนั่นคือ Red Kiss ค่ะ นี่
แต่วันนี้เราเป็น Orange Kiss กันนะคะ
ใช
พอดีแบ่ บสีเยอะแล้วขอหลบหน่อย
<laughs> เป็นปากแดงค่ะคุณผู้ชมคะปากแดงเนี่ยคือจริง ๆ แล้วเนี่ยวันสบายๆของเรานะคะ แค่ทาปากแดงอย่างเดียวคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันจบจริง ๆ
<laughs> อืม
คือไม่ต้องทาตาเยอะไม่ต้องอะไรเยอะออกไป คือมันทำให้ลุคหน้าเราดูโดดเด่นขึ้นมาได้ เลยสังเกตนะคะว่าในแวดวงเซเลบริตี้นะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศ ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะก็คือปากแดงจบเลยอย่าง Taylor Swift นะคะนี่คือเจ้าแม่ปากแดงตัวจริงนะคะ
เจ้าแม่ปากแดงค่ะ
คือไปไหนแต่งตัวไปไหนนะคะ ก็คือปากแดงตลอดแล้วแซ่บมาก
เธอต้องเด่นขึ้นมาในงานอ่ะ คือหันไปเห็นปากอ๋อมาแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ แล้วมันดูมันทำให้เรารู้สึกดูมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะน่าค้นหามากๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ ดูสดชื่น
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ใครที่ไม่กล้าแต่งปากแดงนะ ตอนนี้ให้เปลี่ยนความคิดใหม่เลย เทรนด์ปากแดงไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนก็แล้วแต่นะคะ มันอินตลอดจริง
ใช่อะตอนแรกอาจจะไม่กล้านะคะ แต่ว่าพอลองจัดเต็มนะ คือไม่ต้องแบบแตะๆนะ เอาให้แบบแดงไปเลยอย่างเงี้ย
ๆใช่
แล้วมันจะสนุกมากอะรู้สึกชีวิตสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะหญิงอ่ะคือไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ แต่คือลงแป้งลงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทาปากแดงอย่างเดียวเลยอ่ะคือมีคนมีคนทักเยอะมาก
อ่ะฮะ
คือดูมีเสน่ห์
ดูมีเสน่ห์ขึ้นมา
โดยเฉพาะคนใกล้ชิดค่ะก็คือแฟนของเราเขาจะทักว่าโอ้โหนี่เห็นปากมาตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตรแรก
รู้สึกรักทันทีเลย
ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ชมมากกว่านี้ อย่างเช่นแบบว่าโอ๊ยวันนี้ดูโดดเด่นจังอะไรอย่างเงี้ย
ปากเด่นพอแล้วนะคะอ่ะมาถึงอีกอีกเทรนด์หนึ่งนะคะ
เออ
คือเทรนด์คือ stay warm with cape coat นะคะ cape coat นี่ก็คือตัวโค้ทที่มีระเอ่อระเอ่อช่วงปลายบานๆนะคะ
ค่ะ
เหมือนเสื้อกันฝนของเด็กๆอ่ะ คือ cape coat นี่ก็หายไปจากรันเวย์พักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ในซีซั่นนี้ก็กลับมาอีกแล้ว หลายๆแบรนด์ก็คือหยิบ
อืม
cape cape coat มาดีไซน์ใหม่ บางอันก็จะแบบว่าหยอดความเป็น เอ่อเรโทรเข้าไปอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
cape coat เนี่ยเป็น cape ที่ปาเออเป็น coat ที่ปาชอบมากเลยเพราะใส่มันดูเด็กอ่ะพอมันแบบพองเอ่อตรงปลายบานๆเหมือนใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากใส่ เราอยากใส่แบบเข้ารายการบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ คือแบบว่าใส่แล้วมันจะดูแบบน่ารักสนุกสนานดูมีความอ่อนเยาว์เข้ามาอะไรนี้อย่างเงี้ยนะคะคือมันจะต่างกับ trench coat ที่จะแบบพอดีตัวแล้วก็ยาวลงไป
ใช่
cape coat ก็น่ารักชอบอยากได้
ชอบนะคะ ก็อยากใส่บ้างอะไรอย่างนี้
ก็ขอบอกว่าว่ามันกำลังอินมากเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้จะมีเรื่องกิกิแม่มดแม่มดไปรษณีย์อ่ะเขาก็จะใส่ cape coat คล้ายๆเหมือนแบบผ้าคลุมแม่มด ถ้าเกิดเราจะพูดง่ายๆอย่างนั้นนะคะ ก็จะ cape coat ก็จะเหมือนผ้าคลุมแม่มดนั่นเองค่ะ
โอ้เห็นไหมก็จะเป็นเทรนด์อีกหนึ่งเทรนด์นะคะที่น่าสนใจ มากันที่ It's time to wear fur ค่ะ อันนี้ค่ะ หลายๆคนพอพูดถึง เอ๊ะ fur
เฟอร์
ห่ม fur แล้วคือยังไงบ้านเราเมืองร้อนมันห่ม fur ได้หรอ ก็ไม่ได้บอกว่าบ้านเราอย่างเดียว ต่างประเทศด้วย เวลาไปเที่ยวต่างประเทศไง
ก็ใส่ไปเมืองนอกนะคะ
เออไปใส่ได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ที่ฤดูกาลนี้เนี่ยถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮอตฮิตมากทีเดียวเลยนะคะ ไม่เชื่อลองไปส่องใน Instagram ของเจ้าแม่วงการแฟชั่นทั้งหลายค่ะ ลองไปส่องดูนะคะ ก็จะเห็นเลยว่า โอ้โห มีคนมากดไลค์แบบพวก fur เหล่านี้แหละรัวๆเต็มๆ
อืมรัวๆค่ะ
รัวๆค่ะ เน้นรัวๆเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก accessory กระเป๋าผ้าพันคอนะคะ ไปจนถึงเสื้อผ้าต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นแบบขน fur coat ที่มีขนนะ สังเกตชาแนลล่าสุดก็ก็ก็มีขนนะตรงปลายแขนหรือว่าปลายกระโปรงหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ตรงปลายใช่ไหมเออ
มันทำให้ดูแล้วมันดูฟรุ้งฟริ้งอ่ะ มันดูแบบดูมีเสน่ห์เย้ายวนขึ้นมาทันที ซึ่งแปลกมาก หลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องไปใส่ fur ตรงนั้น detail ชัดเจน แต่แต่พอมี fur คุณผู้ชมสังเกตนะ มันจะดูแบบอ่อนหวานขึ้นมาทันที
ดูหรูใช่
มันจะดูไม่กระด้าง
ดูสง่างามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จาก fur นะคะกระโดดมาถึงแบบแฟชั่น backpack บ้างนะคะ
ค่ะ
ซีซั่นนี้อาจจะไม่ใช่กระเป๋าแบบดู glam เท่านั้นนะคะที่ครองรันเวย์ปรากฏว่าเออเป้เนี่ยแหละ เออพี่ปาคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์ของสปอร์ตที่เข้ามามีอิทธิพลกับแฟชั่นมากขึ้นนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกแบรนด์เนี่ยเป็น high brand เป็น haute couture ก็ตามตอนนี้ก็จะมีพวกกระเป๋าเป้เนี่ยเข้ามาเต็มไปหมดเลยทั้งอย่าง Chanel Mulberry นะคะ ดี เค เอ็น วาย หรือ Moschino แล้วก็รวมถึงแบรนด์ street ต่างๆ อย่าง Nike Adidas หรือว่า Jeremy Scott ที่ทำร่วมกับ Adidas เนี่ยก็ได้ออกเป้ออกมามากมาย ซึ่งไม่ใช่ของเด็กๆอีกต่อไปนะ สาวๆ แบบโตเต็มวัยอย่างเราเนี่ย <laughs> ก็สะพายเป้ได้นะ
คือจะบอกว่าไอ้เทรนเป้ backpack เนี่ยนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งน่ะหญิงอะถึงขนาดที่แบบว่าไป search อะใน Google เลยว่าอันไหนกำลังมา อันไหนกำลังแบบเอาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเลยแล้ววิ่งไปตามแบรนด์ต่างๆ
อืม ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันใช่ แล้วก็ช่วยถนอมสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ย มันถึงขนาดนั้นเลยอะ
อืม เป้ดีทุกประการนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ลองไปดูค่ะ backpack กันไป อีกหนึ่งชิ้นค่ะ เป็น colorful winter ค่ะ แน่นอนว่า winter ไม่ใช่มีอะไรแต่ขาวๆอะไรอย่างนี้
ดำดำทึมทึมไม่ใช่ต่อไปแล้ว
ไม่ใช่ต่อไปแล้ว ตอนนี้มันต้องสีสันจัดจ้านค่ะ ถึงจะ in trend ที่สุดนะคะ ก็อย่างที่บอกไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นขาวอยู่แล้วทำไมเราต้องใส่สีขาวหรือดำล่ะ เราควรใส่สีสันสดใสเอ inner ล้วนๆ
อันนี้พาดพิงรายการตัวเองนะ
อ่าเราต้องเอาสีสันจัดจ้านของคุณผู้ชมคะสีพาสเทลตอนนี้เนี่ยให้หลบไปเลยนะ เพราะเนื่องจากว่าไม่อิน และก็ที่สำคัญค่ะ พาเหรดสีสันต่างๆนะคะของแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็พยายามขนกันมาสังเกตว่ารันเวย์นะตอนนี้ก็จะมีสีแดง สีสดใสนะคะ
ตัดกันฉุดฉาบ
แล้วตัดกันสุดชีวิตใช่ค่ะ แล้วหลายๆคนนะคะนอกจากว่าจะทำให้ลุคของเราดูดีขึ้นแล้ว สดชื่นขึ้นแล้วทำให้เราเองเวลาสวมใส่มันดูสนุกสนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับนะคะถ้าเกิดว่าผสมสีเหลืองเข้ากับโทนสีกลางๆ อย่างพวกขาวหรือว่าครีมอย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้ดูแล้วฉีกกฎเกณฑ์ attitude ทั้งหมด แล้วมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมาอย่างชนิดที่ว่าเออมันเป็นโทนที่ทำให้เรารู้สึกร้อน แล้วก็อบอุ่นภายในตัวเดียวกันนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งถ้าเกิดผสานกับสีที่มันจัดจ้านค่ะ มันทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และก็ทำให้ที่สำคัญนะคะ ยิ่งทาปากแดงเข้าไปดูดูแล้วด้วยเนี่ยแซ่บนี่
แสบตาค่ะต้องใส่แว่นกันแดดใส่ <laughs> ค่ะก็ต่อเนื่องจากเทรนด์สปอร์ตนะคะว่ามาถึง Keep Calm and Wear Sneaker คือรองรองเท้าผ้าใบต้องมาค่ะอันนี้ชัดเจนสุดๆนะคะในแบรนด์หลายๆแบรนด์นะคะว่ารองเท้าผ้าใบตอนนี้ขึ้นเป็นแบบ
หญิงนึกถึงอะไรรู้ไหมหญิงนึกถึงใช่
Chanel ใช่ไหม
Chanel คุณคาร์ล ลาเกอร์เฟลนะคะ
อืม
ที่ก่อนหน้านี้เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาออกคอลเลกชันทำรันเวย์เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช
แล้วก็ให้ส่วมใส่ sneaker นะคะแล้วแต่ละคนเนี่ยนางแบบ
ค่ะ
โอ้โหชนิดที่บอกว่า คือใครจะไปคิดหรอว่าเอา haute couture มาใส่กับ sneaker ได้
ใช่แล้วก็ยังมี Dior อีกนะคะนอกจากนี้คือ Dior ที่เขาจะส่งแบบผ้าใบพื้นยางธรรมดานะคะแต่ว่าต้องการตามด้วยการปักเลื่อมค่ะเป็นอะไรที่แบบว่าผู้หญิงเห็นแล้วกรี๊ดกรี๊ดอ่ะ
ว้าว ฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
อืมเราจะชอบมากเลยอะไรที่มันดูขัดแย้งแล้วมันรวมรวมกันอ่ะคือเห็นแล้วมีความสุขอ่ะ
แต่มันดูแต่แต่มันดูแล้วมันใส่แล้วมั่นใจไง
ใช
แป่ลกมากนะคะ
ค่ะ
ต้องลองดูค่ะ อะไรนะ Dior ใช่ไหมคะ
Dior ค่ะโอ้โหหาได้ง่ายเต็มไปหมดเลย
ใช่ คราวนี้ค่ะ มาถึงอีกเทรนด์หนึ่งบ้างนะคะ แน่นอนว่าแฟชั่นนะคะบล็อกเกอร์ส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่สวมใส่อะไรจัดเต็ม มักจะต้องมีอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือพวกซาวด์แทร็กหรือเพลงนั่นเองนะคะ เป็นแฟชั่นเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ถึงกับต้องเลือกเลยว่าอ่ะฉันจะต้องแบบใส่ฟังนะคะ เป็นเพลงอะไรเป็นเพลงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งดนตรีเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมันจะใส่ตอนไหนหรือฟังตอนไหน มันก็ทำให้เราดูมีแฟชั่นขึ้นมา อย่างบางคนเนี่ยพอใส่หูฟังแล้วแบบแฟชั่นจัดเต็มเราก็รู้สึกได้ว่าอุ้ยหูฟังแบบนี้มันคือเทรนด์นะเออ
ใช่แล้วก็อย่างหลายๆแบรนด์นะคะเวลารันรันเวย์เนี่ยเขาไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เลือกเพลงให้มันเป็นแบรนด์แต่ทำเป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ตเลยคือเดิน่ไปแล้วก็จะมีแบบว่าศิลปินดังๆเนี่ยบรรเลงเพลงสดตอนนั้นน่ะ
ใช ใช่
ซึ่งบางคนก็จะแบบเผลออินไปกับเพลงมากกว่าแฟชั่นอีกนะบางที
ในช่วงที่เป็นดนตรีสดนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สังเกตนะรันเวย์ก็จะมีดนตรีสดอย่างที่พี่ปลาว่าใช่ไหมคะยิ่งโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ
New York Fashion Week Fall Winter สองพันสิบสี่ นะคะ ก็จะมีการนำรวมปฏิบัติการในโชว์ของ Burberry ด้วย ซึ่งเป็น Burberry Prorsum นะคะที่ ทำให้คอนเสิร์ตกับแฟชั่นโชว์ไปด้วยกัน
อืมเขาทำอย่างนี้ต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ยังมีอีกคนหนึ่งที่เคยเคยโชว์ใน Burberry นี่คือคุณเบนจามินคลีเมนไทน์ที่เราเคยแนะนำให้ฟังเนี่ย
ใช่ใช่
คนนี้เนี่ยโหเสียงห้าวลึกแบบโดนใจมากๆเลย คือแบบเราเพิ่งรู้จักเขาใน Burberry แล้วเราก็ไป search ต่อ มันทำให้เราเหมือนกับว่าต่อเนื่องจากแฟชั่นก็กระโดดไปดนตรีได้ต่อเลย
แต่หญิงนึกภาพอันนี้นะ คือหญิงนึกภาพแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์เอ้ยไม่ใช่แบรนด์เครื่องสำอางสิแบรนด์ชุดชั้นในแบรนด์หนึ่ง
อ่าฮะ
ที่มีที่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Taylor Swift
อ่าฮะ
มาเปิดตัวนึกออกไหม Victoria's Secret คือเรานึกถึงอันนั้น
อ๋อ Victoria's Secret เหรออ่า ฮะ
มันเป็นภาพที่จดเห็นภาพครั้งแรกปั๊บแล้วจดจำมาถึงวันนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึ
คือพอเปิดตัวด้วย Taylor Swift ปั๊บนะคะ แล้วก็จะมีนางแบบนางฟ้า
นางฟ้า
ของวิกตอเรียเดินออกมาแบบอย่างมั่นใจอะเฉิดฉายมากอะเขาเราไม่รู้สึกว่ามันคือมันคือโชว์ที่ perfect ที่สุดอะ
ใช่คือเหมือนพอผสมผสานอะไรเงี้ยมันจะช่วยแบบส่งเสริมกันและกันให้มันแบบโชว์มั่นดูแบบสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นแล้วก็พวกเนี้ยกลายเป็น
ใช
playlist ที่แบบเหล่า fashionista เอามาฟังต่อ
จริงค่ะ ก็ถือก็ถือซะว่าวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแวดวงแฟชั่นเป็นยังไงนะคะ ก็ลองไปค้นค้นดูในเหล่า fashion week ดูได้ แล้วไม่แน่นะคะ คุณอาจจะเห็นเลยว่าเพลงเหล่านั้น หรือว่าชุดที่ใส่เหล่านั้นเนี่ยมันคือ top list ที่คนเลือกแล้วก็ฟังกันด้วย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาเจอคุณพ่อคุณแม่ที่ถ่ายรูปลูกนะคะได้น่ารักสดใสแล้วก็เป็น lookbook ของแฟชั่นเลยล่ะค่ะ
ติดตามในช่วงหน้าค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการช่วง Inspire ค่ะช่วงนี้นะคะหญิงเขามีเรื่องมาเล่าค่ะด้วยความที่ไปดูไปเห็นรูป
ใช
คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปสวยๆของลูกๆมา
่ คือไปเห็นใน website ต่างประเทศ website หนึ่งนะคะ เขาพูดถึง World Best Father ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า
World Best
คืออะไร World Best Father อะไรไม่ใช่นะ
คุณพ่อคุณธรรมไม่ใช่ เออ
คือเราก็ว่า เอ๊ะทำไมต้องแบบมีรางวัลนี้ด้วยหรอหรืออะไร คือมันเป็นจริง
อืม
ๆ แล้วมันคือมันคือสิ่งที่คุณพ่อคนหนึ่งค่ะ เขาคิดขึ้นมาว่าจริงๆ เนี่ยเขาเลี้ยงลูก ลูกเขาเกิดปี สองพันสิบ ใช่ไหมคะ ชื่ออ่าชื่อน้องคนหนึ่งจริงจำชื่อไม่ได้
ชื่อน้องเอสมมตินามสมมติ
เออสมมุติน้อง เป็นลูกลูกเขานะคะแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องหมดเวลาไปกับการใช้ชีวิตในการเลี้ยงลูกมาก และทีนี้เนี่ยทำยังไงดี เราจะต้องมีการสนุกในการเล่นสิในขณะที่เราเสียเวลาเล่นกับลูกแล้วอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเดฟเองเกิลดาวเองเกิลโดเนี่ยแหละนะคะก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราต้องถ่ายรูปและเขาแล้วคุณคุณเดฟเนี่ยนะคะขออนุญาตเรียกคุณเดฟนะจบมาทางด้านของ photographer journalist ด้วยทำให้นะคะมองว่าอ่ะเราก็สนุกได้ในการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยโดยการแบบถ่ายรูปลูกทุกอิริยาบถและบางรูปเนี่ยออกแนวหวือหวาหน้าหวาดเสียวมาก
อืม
จนมีคนแบบเข้ามาโพสเข้ามาโพสว่าคุณทำได้ยังไงอ่ะคุณไม่กลัวลูกเป็นอันตรายหรอหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งคุณเดฟก็ออกมาอธิบายว่ารูปเหล่านั้นน่ะคือรูปที่ได้รับการ support เรียบร้อยแล้ว คือถ่ายแยกต่างหาก
อื
ม
มก็คือมีการ
แล้วนำมา
retouch ใช่ไหม
ใช่แล้วก็นำมาเข้า
เฮ้ยน่ารัก
เหมือนกับตัดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ จนออกมาเป็นรูปที่น่าสนใจอย่างนั้นเป็นต้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็มีคนถามกันเข้ามาว่าอ้าวแล้วใครเป็นคนถ่ายหลังรูปล่ะอะไรอย่างนี้ ก็เป็นคุณแม่ค่ะ เป็นคุณแม่เองนะคะ แต่คุณแม่ไม่เคยเปิดเผยนะใบหน้าจนกระทั่งเจ้าหนูน้อยคนนี้นะคะ โตขึ้นมาจนอายุสามขวบค่ะพออายุสามขวบปั๊บก็เลยแบบ
คือถ่ายตั้งแต่ baby เลยใช่ไหม
ตั้งแต่เบบีมีแต่รูปคุณพ่อไปเปิดเปิดปั๊บมีแต่รูปคุณพ่อเราไม่มีรูปคุณแม่เลยก็เลยบอกคุณพ่อไปว่าคุณพ่อคะหนูอยากมีรูปคุณแม่บ้างอ่ะ
เอ ย นี่คือคุณแม่เหรอ
ใช่หลังจากตอนสามขวบนี่แหละคุณพ่อก็เลยแบบมาว่าอ่ะอนุญาตก็ได้ให้คุณแม่เข้ามาอยู่ในหน้าซีนบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลยกลายเกิดเป็นภาพครอบครัวอย่างนี้ขึ้นมา
อื ม น่ารักเนาะแล้วมันดูมี
น่ารัก
story อะคือมันแบบว่าดูเป็น journalist อะคือเหมือนรายงานอะไรบางอย่างในสถานการณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่ถามว่าเขาทำงานเกี่ยวกับ photojournalist หรือเปล่านะคะก็ไม่ได้ทำนะตอนนี้นะคะแต่ก็ทำเกี่ยวกับพวกแวดวงการเมือง
ไม่ได้ทำใช่ไหมคะ อืมซะอย่างนั้น
เป็น ซะอย่างนั้น
อ่าฮะ
แล้วตัวตัวของคุณเดฟเองก็บอกว่าเอ๊ะก็อยากถ่ายรูปลูกอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนจัดเหมือนจัดเป็นคอนเซปต์อย่างนี้ขึ้นมาเป็น World Best Father น่ารักไหม
เป็นคนน่ารัก เขาก็แบบครีเอทีฟมากเลยนะจัดแต่ละอย่างอะ
หญิงชอบตอนที่แบบว่าเหมือนเอาลูกไปตั้งไว้บนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรูปบางรูปที่แบบว่าลูกกำลังแบบรีดผ้าแล้วแบบมีแต่รอยไหม้อะแล้วตัวเขาเองก็ต้องใส่เสื้อที่เป็นรอยไหม้ของลูก
รอยไหม้เหล่านั้นสนุกอ่ะเออแล้วคือเห็นอย่างเงี้ยแบบว่าคุณพ่อถ่ายรูปลูกนะจะเป็นแนวแบบเฮฮาสนุกสนานดูแบบสุดเหวี่ยงอะไรเงี้ยนี่พี่ก็มีเหมือนกัน
มันน่ารักมากใช่ มีเหมือนกัน
อันนี้เป็นคุณแม่ค่ะดูซิว่าถ้าเกิดเป็นคุณแม่
คุณแม่ต้องแบบไม่เฟี้ยวเท่าแน่เลยอะ
ไม่เฟี้ยวค่ะแต่ดูซะก่อน
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้นะทำให้เรานึกถึงเลยนะว่าการเลี้ยงลูกของพ่อก็จะเป็นออกแนวเฟี้ยวๆแต่ถ้าเป็นของคุณแม่ล่ะ
ค่ะ ใช่ ของคุณแม่นะคะจะฟรุ้งค่ะฟรุ้งฟริ้ง
ฟรุ้ง โอ้ก็จะดูแบบมีจินตนาการเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้
คือ ใช่อันนี้เป็นคุณแม่จากแอริโซนานะคะ ก็คือจะถ่ายรูปลูกไปมีอยู่สามคนนะคะ เขาก็แบบไปถ่าย outdoor ค่ะ แล้วก็คือคุณแม่เนี่ยก็ทำงาน
อุ้ยตายแล้วเป็นนางฟ้าน้อย
เป็นแบบช่างภาพเหมือนกันค่ะ แต่พอเลี้ยงลูกเต็มเวลาแล้วเนี่ยเขาก็แบบมาทุ่มเทให้ลูกมาจัดแสงมาแบบว่าถ่าย outdoor อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่ามันน่าจะมีการไป process เอ่อหลังจากถ่ายภาพเสร็จนะคะ ให้มันดูแบบฟริงขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่แสงอย่างเงี้ยมันน่าจะมีการใช้แสงที่มันแบบพุ่งเข้ามาเพราะมันจะมีเป็นเห็นเป็น hairline ที่มันแบบผมที่เป็นสะท้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบหลงละเมอเพ้อพกเล็กน้อย
ว้า ว จริง
อันนี้ก็คือแบบคุณแม่นะคะคือจะนวลนวล
นวลนวล
ฟุ้งฝันอะไรอย่างนี้
แต่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะคะถ่ายรูปไปแล้วเวลาเราลงโซเชียลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมี feedback กลับมาอย่างเช่นพวกลงโซเชียล Facebook Instagram หรือว่า Tumblr หรืออะไรพวกนี้นะคะ
อ่าฮะ
Tumblr ก็ปรากฏว่ามันเกิดเป็นธุรกิจขึ้นมาได้ค่ะโดยคุณพ่อคนแรกคุณเดฟเนี่ยนะคะพอลงแชร์ไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยมันเกิดเป็นคนเนี่ยมาติดต่อขอแบบเป็นรูปน่ะไปทำเป็น
ค่ะ
calendar ได้ไหมเขาก็เลยเกิดไอเดียหัวใสขึ้นมาว่าเฮ้ยเรามาทำ
อ๋อ
Kickstarter กันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เหมาะนะ
เหมาะนะ
กลายเป็นช่องทางได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีไอเดียรักลูกแบบนี้นะคะแบบคุณพ่อคุณเดฟแล้วก็คุณแม่คนนี้
ค่ะ
ก็ลองไปทำดูได้นะคะเพราะไม่แน่ว่าภาพเหล่านั้นที่คุณสร้างสรรค์มาอย่างพิถีพิถันนั่นแหละนะคะ จะทำให้เกิดธุรกิจที่ก่อตัวเป็นเอ่อเขาเรียกความมั่นคงในอนาคตอันใกล้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์จากดีสวัสดิ์ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณชุดพิธีกรของหญิงนะคะ จากเชงด้วยค่ะ
ของปลานะคะจากปลาเองค่ะ
<laughs> เอาละค่ะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ Metro Moment ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงตรงนะคะ เรามีนัดกันนะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย